พลอย เฌอมาลย์เผยคลิปชี้เป้าแฟนใหม่แพรวา ต้องบอกเลยว่าไม่โสดแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างแพรวานิชาพัฒน์ที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่าได้เปิดใจมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแถมยังตรงสเปคกับที่เคยขอแม่ลักษมีไว้ทุกอย่างทำเอาหลายคนอยากเห็นหน้าว่าเป็นใครแต่เจ้าตัวก็เบรกแรงว่ายังไม่อยากเปิดตัวออกสื่อถ้าใครเจอก็ขออย่าถ่ายรูปมาลงและเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทำเอาหลายคนฮือฮาเมื่อแพรวาออกมาโพสต์ภาพหอบช่อดอกไม้ช่อโตซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์จากแฟนหนุ่มและเมื่อเลื่อนรูปไปเรื่อยๆก็เห็นภาพคู่ของแพรวากับแฟนหนุ่มแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกใน IG และถึงแม้จะเห็นแค่ข้างหลังไม่ได้เห็นหน้าแต่ดูแล้วก็ดูสูงหล่อเท่ตามสเปคที่แพรวาว่าไว้จริงๆล่าสุดตัวมัมตัวแม่อย่างสาวพลอย เฌอมาลย์ได้มาเจอกับแพรวาในงานปาร์ตี้และนอกจากทั้งคู่จะถ่ายรูปสวยๆเซ็กซี่คู่กันแล้วงานนี้สาวพลอยก็ถามตรงๆถึงแฟนใหม่ของแพรวาด้วย ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าพลอยได้ถามแพรวาว่านี่ใช่ไหมแฟนใหม่ที่เป็นข่าวแพรวาก็ชี้ให้ดูหนุ่มๆหล่อๆถึง3คนแต่งานนี้จะมีแฟนใหม่ตัวจริงของแพรวาหรือเปล่า